สวัสดีค่ะ มาพบกับเหน่งมิตซูเอเบอร์เหน่งจัดให้นะคะ วันนี้เหน่งมากับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Pajero Elite Edition ขับ สี่ นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นสี่พัน บาทค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้เหน่งแถมอะไรให้กับลูกค้านะคะ เช่นเคยค่ะ โลโก้ Pajero Sport นะคะ เป็นสีโครเมียมค่ะ กระจังหน้าของตัว Elite Edition จะเป็นสีดำอยู่แล้วนะคะ แต่ตัว C อันเนี้ยเหน่งแถมให้เป็นสีดำค่ะ ไล่ลงมาเลยค่ะ ชุดแต่งของ Sport Rider นะคะ ด้านข้างจะมีไฟ Daylight ค่ะ มาดูข้างด้านข้างกันค่ะว่าเหน่งแถมอะไรให้อีกนะคะ นี่เลยค่ะล้อแม็กค่ะ จากเดิมที่สวยอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าอยากได้สไตล์ออฟโรดตรงนี้เหน่งก็จัดให้ค่ะ คิ้วล้อค่ะ ที่ครอบกระจกตรงนี้เหน่งก็แถมให้เป็นสีดำนะคะ กันสาดสีบานค่ะ เบ้ามือจับค่ะ แล้วก็ที่ข้อเปิดเปิดประตูรถนะคะ มาดูด้านหลังกันค่ะว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกค่ะ คิ้วมีไฟตรงนี้นะคะ โลโก้ Pajero Sport ค่ะ พรม หกดี รอบคันนะคะ แล้วก็ที่กันรอยของ Pajero ค่ะ ไล่ด้านล่างมาค่ะ สเกิร์ตด้านหลังของ Sport Rider M เหมือนเดิมค่ะ มาดูกันค่ะว่าโปรโมชั่นของรถคันนี้เหน่งให้อะไรกับลูกค้านะคะ มาดูกันเลย ค่ะสำหรับโปรโมชั่นของเจ้า Pajero ตัวนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ก็จะได้แต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ ไปครอบครองค่ะ หากลูกค้าคนไหนสนใจสามารถคลิกลิงก์ทางช่องทางนี้ หรือโทรสอบถามกับเหน่งมาที่ ศูนย์ หก สอง สอง สาม หก สอง เก้า ห้า หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ และลูกค้าคนไหนที่เป็นลูกค้าเก่ามิตซูก็จะได้สิทธิพิเศษเพิ่มเติมค่ะ หากลูกค้าคนไหนจะมีรถเทิร์นก็สามารถติดต่อเหน่งมาทางช่องทางนี้ได้เหมือนกันค่ะสำหรับ อี พี นี้เหน่งขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ มาพบกับเหน่ง อี พี หน้าค่ะ มาดูกันค่ะว่าเหน่งจะรีวิวรถคันไหน และเป็นรุ่นไหนที่เหน่งจะส่งมอบเป็นคันต่อไปสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีค่ะ